สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นมากินมะเขือเทศค่ะ
เอ้ามะเขือเทศเหรอ แต่มามิจะมากินกาแฟเพียวค่ะ
ไม่ใช่มะเขือเทศ
เอา น้องเยียกินมะเขือเทศไง แต่มามิกินเนี่ยกาแฟเพียวค่ะ
มะเขือเทศค่ะ
เพรียวค่ะ
มะเขือเทศค่ะ
เพรียวนะคะ
มะเขือเทศค่ะ
เพรียวค่ะ
มะเขือเทศค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาชงกันแล้วนะคะ
อันนี้เป็ด มะเขือเทศ
เดี๋ยวจะมาชงกินแล้วนะคะ
โอเคค่ะ กินได้เลยค่ะให้ยายกินด้วยนะคะ
อย่านะอย่าขยับอันนี้นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไม่กินแล้วนะคะ
โอเคค่ะ ตัวเดียวก่อน
เดี๋ยวไม่จะกินแล้วนะคะ
โอเค
ไม่จะกิน กาแฟแล้วนะคะ กาแฟเพียวค่ะ
เยอะก็เอาไปล้างไงค่ะ
ค่ะ
มีโลชั่นหอมอ่ะ
หอมเหรอคะ หอมมากค่ะ
หญิง
หอมมากค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้มันมาสวนค่ะ เป็นมาเกี่ยกันนะคะ
พ่อเปิดอันนี้ทำไมเนี่ย ห้องน้ำทำไมเนี่ย ฮะ
ดูน้ำจะหมดแล้ว
เนี่ย ปิด อ้าวไปไหนน่ะ มานี่ พลิกเท้าขึ้นเนี่ย <laughs>
มันไปไหนช้าล่ะ
ค่ะ
เป็นเหตุ
เอาแน่เร็วๆปัดปัดก่อน
เอาป้ากวาดก่อนเร็ว มานี่มา มาดื่มกาแฟกันค่ะ
มาไข่ยายกินด้วยค่ะ
กาแฟเพรียว เบาๆลูกเบาๆนานหกแล้วนะเห็นไหม
อย่าชงให้นะคะเอาชงให้เยอะนะคะ
อ่า เดี๋ยวมามิจะเอาน้ำมา ผสมโอ้
ผสมกัน
เดี๋ยวได้แบบ ผสมจะได้ไม่เอเอจะได้ไม่ร้อนค่ะ
ให้
เดี๋ยวมามิจะได้กินแบบอุ่นๆไหนเนี่ยเนี่ย เบาๆนะคะเบาๆนะคะ เดี๋ยวหกค่ะ เด็กน้อยอยากกินกาแฟหรือเปล่า ไม่อยาก กินไม่ได้ เด็กกินไม่ได้ค่ะ
อีเตอร์ค่ะขอมาเตอร์กินนะคะ
เป็นของผู้ใหญ่ค่ะ
โอ้ยจัดค่ะ กินได้
กินไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามิเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหกค่ะ เดี๋ยวมามิเอาน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำอยู่ไหนคะเนี่ย
กินไม่ได้
อืม
กินไม่ได้เดี๋ยวหกนะเดี๋ยวไม่เติมน้ำก่อนมาแล้ว
นี่นี่เด็กกินนี่ได้
ไม่ใช่ของเด็กค่ะ
กินไหมเนี่ย
เมื่อกี้เราไม่กลับบ้าน
ฮะ
นะเดี๋ยวมามิเติมน้ำก่อนค่ะมิจะกินแบบอุ่นๆค่ะ
ไม่กินไม่กลับบ้านยังไงไม่เข้าใจ
โอ้ยกลับบ้าน
เนี่ยได้ได้หกค่ะ
นี่นี่ งั้นกินอันนี้เอา กินขนมอันนี้เนี่ย
เองอันนั้น
อร่อยนะ
ขนมที่ไหนล่ะ
กินไหม
เอาขนมที่ไหน
ขนมที่ไหน
<laughs> ขนมที่ไหน
เป็นสบู่ค่ะป๊าป๊า
ไม่เป็นชาปูไม่ใช่ขนมที่ไหน
อืม
ค่ะ
<laughs> เป็นขบู
โอ้ยทองก่อน
เด็กกินไม่ได้จะชิมนิดนึงอะให้ชิมนิดนึง
อืมอย่าไปกินเด็กอย่าไปกิน
ไม่ชิมไม่ชิม ไม่ไม่ชิม เด็กเขาไม่ให้กินลูก
ไว้เอาไว้ส่ง
นี่นี่นี่เด็กกินอันนี้นี่นี่นี่น้ำนี่ กินไหม แม่